นอนนอนจะขนแล้วจะเข็นของแล้วน่ะ
แหมทำคะแนนใหญ่นะ ทำคะแนนใหญ่เลยโอ้โห
เอากลับผิดคนกลับผิดคน มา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  ไปไปไป เอาหลวงปู่อยู่ไหนมองเห็นหลวงปู่ไหม ไม่ไปแล้ว อืม อืม ไม่ไปแล้วไปไกล
อ่าถ้าไม่มีพ่อครู
เออไม่ใส่รองเท้าให้ลูกเออ นะ
ที่ดีคนหนึ่งในโลกนะนะเราโดยพ่อครูเนี่ยถึงได้รู้นะ <laughs> ไม่งั้นเราก็ไม่ไม่รู้นะแล้วก็ได้เห็นอ่านั่นแต่คำว่า
แยะแยะเลยรู้จักอยู่
the bomb of love นะนะใช่ไหม Bomb of Love ที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนเนี้ยที่เกิดในประเทศไทยนะเราเห็นแล้วก็เราก็เข้าใจได้ไง
โอ้วิ่งนำท่าเลยเว้ย
แต่ถ้า ถ้าเราไม่มีพ่อครูไม่มีหลวงปู่ชาวอโศกอย่างนี้เราก็ไม่รู้
ถ้าเดินเขาแปลกๆนะ
ไม่เข้าใจ
ถ้าวิ่งเขา
เดินไม่เป็น นี่จะวิ่ง นะ เดินไม่เป็นเลย อ้าวดอกคูณเสียงแคน
หนีแม่ทั้งนั้น มันปลามันปลาออกอย่าง
หน้าฝนก็ต้องมันปลาหน้าฝนมัน
ขังเขาขังเขาไว้ตั้งเก้าเดือน
พฤษภา พฤษภาหน้าฝน
เออมาขัง
มันปลาถึงจะหอม
ปลา อะไรปลาอะไรนะ
อ่าป่าเย็น
ปลาเย็น
อาบน้ำไม่เป็นเลยมีคน
ทำไมอาบน้ำไม่เป็น
ลงอ่าง ลงอ่าง
อ๋อ ต้องไป อาบน้ำตัวเองไม่เป็น
ที่หมดฤทธิ์แล้ว
หมดหมดกระตังหมด
ไปทางไหนครับมีซ้ายหรือขวา
ใช่
อ่าไปดูไอ้ทางนะเขาทำเราโน่ไงเราโน่เขาสร้างกันนะทางให้
เขากำลังไปบุก ออกขวาก็ได้
เอาทางนี้ ไปเจอไม่ได้ไม่ได้
เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน
นะ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
เอาแล้วมันข้ามไปฝั่งนึงข้ามไม่ได้ไงมีน้ำไหลอ่ะ
โอ้ยไปไหนก็ไปได้หมดแหละ อ้อมหน่อยเท่านั้นเอง เปิดข้างนอกเปิดต้องเปิดข้างนอกเปิดข้างในไม่ได้
โอ้โหเด็กวัด ลูกทีม
โอ้โห บริวาร ฮะ บริวาร
โลละสามบาทโลละสามบาทมันเจ
บริวารช่วยเก็บใบไม้เนี่ย ดีดีโอ้โห เจ๋งเลย เอา โอ้โห
มีหลายถุงนะที่จะเก็บอีก
อืม
เรารับซื้อโลละสามบาทเต้
อ่าเดี๋ยววันนี้มีขนมลงครัวแจกไหมเนี่ย
ได้กี่ใบ
ไปของเราหรือเปล่า
ไหนเก็บใบไม้ได้กี่ใบ
อ้าวมาแล้วมาแล้ว
ลมพัด
อ๋อมีบ้านมีเด็กบ้านกุดลงงุมสามคน
ลมพัด
เด็กบ้านกุดลงงุมหรือเปล่า
มื้อนี้ยางมื้อนี้ยางเพิ่นพายางมื้อนี้ เพิ่นบ่พาขี่รถเพิ่นพายาง
สั้นเอ้ยเป็นคนใต้
อ้าว อ้าวตรงนี้จับทางเลย
คนใต้ฟังอีสานก็ฟังไป โอ้หอมหุยหุยเลย กินอะไร ไม่ใช่ไม่ใช่
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
ไม่ใช่หอมกลิ่นอะไรดอกอะไรเนี่ย โอ้มันปลาใช่ โอ้หุยหุยเลยโอ้ยมันหอมเย็นนี่มันปลา
อีกเดือนหน้ามันถึงจะหอมครับ
มันต้องหอมเย็นเย็นนี่ เช้าเช้ามันหอมได้ไง
ที่เริ่มมันหอมแล้ว
เออมันหอมได้ไง
ตอนนี้เริ่มหอมแล้วเหรอ
อันนี้มันอันนี้มันว่าว่า
อืม
ไอ้เนี่ยชมพูทวีปที่เราโน่เขาบอก เรามีต้นว่าใหญ่ๆไม่ใช่น้อย
อืม
อืม
แต่เพียงเรายังไม่ได้เอาลูกมาใช้กันนั่นเอง
ลูกว่า
เออ
ลูกดำๆลูกดำๆนะนะ คือสมัยพระเจ้าอ่ะใช้กิ่งว่าปักหน้าสำนักเลย
อ่า หากกิ่งว่ามาท้าปึ้ง
ครับ
โอ้ยกลิ่นเนี่ยกลิ่นกระโดน กลิ่นลูกกระโดนชึงเลย
ต้นว่า แข็งแรง
กลิ่นลูกกระโดนเนี่ย
ยืนต้นที่สุด
เนี่ยเอาลูกมันมาดมดูสิกลิ่นนี้แหละ
แต่ว่าไม้สักมันคงไปไม่ถึง
เนี่ยกลิ่นลูกกระโดนเนี่ย
ทางอินเดียไม้สัก ผมเห็นมะม่วง ผมรู้แล้วแหละว่าทำไมพระเจ้าถึงตรัสอุปมา ตอนท้ายของพรหมชาลสูตรว่าพระองค์ตายไปแล้วก็จะแตกไปเหมือนมะม่วง
เหมือนผมมะม่วง
เพราะว่าสาเหตุก็คือท่าน เทศอยู่ที่สวนมะม่วงไง ท่านท่านก็เลยเอา ท่านก็เลยเอาตัวอย่างใกล้ๆตัว
ฮะ
และที่วันเถินทานบนรอด
<laughs> ช่องหมารอดนี่
อันนี้
โอ้ยมีคนอยู่แล้วนี่ห้างในบ้านนี่ห้างเลย
บ้านว่างให้เช่านะครับ
<laughs>
นี่บ้านห้างเลย
บ้านว่างให้เช่า
เอ้ยมันว่างจริง ว่างจากหน้าต่าง
สอง
เหลืองเหลืองไฟ
ไทย
เงินเลยเนาะ
เออลูกไทรขนาดนี้ยังไม่สุกมาก
ไส้เหลือง
ถ้า แปลกดีครับต้นไทรเนี่ยออกลูกปีละสองครั้งสามครั้ง เมื่อตอนสักใกล้ๆปีใหม่มันก็ออกไปครั้งหนึ่งละ ตอนนี้ปีใหม่ไทยออกอีกแล้ว โอ้นกเอี้ยงชอบมากเลย ได้แต่ส่งเสียงถามกันเนี่ยแหละได้หรือยังได้หรือยัง ได้หรือยังได้หรือยัง
พี่ลานาก็เอาไปแกงเขียวหวาน
เหรอก็ลูกไทรเหรอครับ
แกงได้ ใบโพก็ไปแกง้
โอ ยเอาไม่เอาลูกไส้เนี่ยไปแกงเขียวหวาน
พยายามพัฒนา
ครับ
ตลก
เหลืองก็แกงได้
เพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ย นี่เราต้องไปถึงโน่นเลยนะเนี่ยไปเนี่ยต้องไปถึงไอ้เดินเบิงฟ้าเลยเนี่ย
ครับ แล้วก็วนกลับ
อ่า
ท่านส่งเสียงอีกทีครับเลื่อนไปหน้า
โอ้ยค่อยชั่วแปลนขึ้นมาเยอะ
ทีนี้รถรถชาวบ้านก็จะรู้ทางเข้าเลยทีนี้
<laughs>
เดี๋ยวก็จะหาขอนมาตันอีกอ่ะไปไม่ได้อีก
รถชาวบ้านไม่มาหรอกครับ เราอย่าไปบอกเขา
แปลนขึ้นเยอะเลย
แต่รถชาวบ้านพวกเรา
มันไม่กินไผ่นี่หรอมันกินไผ่เฉพาะของมันนะ มันมีไผ่เฉพาะของมันกิน
ไผ่จีนไผ่จีน
เออไผ่ของมัน
ไผ่หน้าหนาว
เออไผ่พวกนี้มันกินไม่ได้
กินทรงหรือเปล่า
มันแข็ง
หรอก แข็งมัน ฉีกไม่ได้หรอก อ่า มันฉีกได้นะแพนด้ามันกินไผ่ไอ้หนึ่งครับ ฉีกฉีกฉีก
โอ้จะเสร็จแล้ววันนี้ไม่เสร็จหรอกวันนี้ ต้องหลายวัน เอ้ยอันนี้มาใหม่เนี่ย
ผมว่านะไปขอแรงช้างมา
มาใหม่หรือเปล่าเนี่ย
เออนี่ใครนี่มาใหม่นี่
คนนี้มาใหม่คนนี้มาใหม่จะไปทำใหม่
เอ๊ ออกกล้องมาไหมเนี่ย
โอ้โห
โอ้ เทียบเลยครับ
ผมว่าไปขอแรงช้างมาสักสามตีสามตัวก็ เที่ยงเลยผมว่า
เออคิดดีเนาะ เดี๋ยวช้างมันมากระทืบแล้วยุ่งเลย ขนาดคนเลี้ยงมันควานแท้ๆมันยังกระทืบตายเลย
เพิ่งได้มาเมื่อวาน
โอ้โห กระทืบควานตาย
หมาด้วยหมากัดตายเลยฮะตายแล้วเจ้านั้น โอ้โหออกกำลังกาย
อ่าวันนี้ทำไมพ่อท่านย่างมา
อ้าว
อ้าว
ย่างมา วันนี้ย่างมา ถามถามภาษาเหนือนี่มันพระท่านตอบภาษาเหนือ ย่างนี่ภาษาอีสาน
ฟัก
ภาษาเหนือเตล
ฟักผ้า ฟัก
เตลมา
อ๋อเตียวเหรอ
ค่ะเตล
เตลคือเที่ยวไม่เหรอ
เซลคือเดิน
เตล เตล ค่ะท่านว่าท่าน ภาษาอีสานยาง
เขาเหน็บผ้าใส่
ใส่หลัง
ยางมา
เตลไปเตล
เตียวไปเตียว
เฮ้ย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 
ไม่สนใจ
ไหนผออยู่ไหน
เดี๋ยวโน่นเดี๋ยวโน่น
โอ้ผอถอดเสื้อเลย
เอาเลยเลยเลย Let's go on.
นี่กองนี้กองนี้กองนี้อีกนี่กองนี้
เพิ่งมา
ขอบคุณที่ทำให้ทาง เดินได้สะดวก
This is the next one.
The chief of police.
อืม
หมดแล้วค่ะท่านเป็นนาโมไหมคะ
แท้
อ่ะ
เก็บเขากำลัง
ไปไปเดินไปโน่นเลยออกโน่นเลยเออ
ต้องไป ไป หาช้างมา สามสี่ตัวช่วยกันกินเนี่ย
นาโมเขามีอะไร
เยี่ยง
ฮะ
มันไม่ใช่ทำง่ายๆนะมันยาวเลยเนี่ย
โอ้ยหลายวัน หลายวัน ให้ต่ำก็แปดหรือเก้าวันนั่นแหละ
เออช้างไม่มีอาหารกิน ช้างไม่มีอะไรกินของหมด
เนี่ยได้ตกลงจะได้ลำนี้ไปทำข้าวหลามด้วย มันยาวมาเงี้ย
หนีพวกสวนสัตว์สัตว์ในสวนสัตว์อ่ะจับหลายตัวเลย้ตอนนี้
ได
อืมจนเขาร้องเรียนกันอ่ะ มันไม่มีอาหารกินที่รัสเซีย
นึ่งข้าวมาใส่แล้วก็เทใส่ลงไปจะเป็นข้าวแล้วข้าวหลามมีไม่ยาก
กระดูก ที่กระดูกเลยเหรอ อืม
เออ เออเขาก็ทำเขาก็ทำอย่างนั้นแหละ
โอ้มันไม่มีแรง
สุกไวดีไง
มันมันไม่มีแรงหมุน ร้อยกิโล
ดีไม่ได้ดีไม่ดีสุกๆดิบๆด้วยนะ
ครับ
ถ้าเผาไม่เป็นสุกๆสุกๆดิบๆด้วยก็หลามอ่ะ
กินดีครับกินแล้วกองทัพ
ดูขอแซงหน่อยนะ ขอแซงผมขอแซง
ไม่ว่ายได้นะครับพ่อ
ฮะ
น้ำนี่ว่ายได้
ได้ไม่มีใครเขาจับหรอก
อะไรครับท่าน
ท่านลันพาท่านมาหาบ่อย
โอ้ยปากน้ำ ไม่เอาเอาขรุขระยังดีกว่า เอาพื้นถนนขรุขระยังพอว่า จะได้นวดเท้าได้บ้าง ถ้าขวากน้ำนี่
เลือดไหล
แทงจึ๊กแทงจึ๊ก
เลือด
หลับลื่นก็ลื่นอยู่ครับ ระวังลื่นนะ ถ้าลื่นแล้วแย่เลย อ้าว โอ้โห อีตรงนี้เขายังไม่บุกเบิก
เราเนี่ยแหละไปบุกเบิก
ไปเจอเขาแล้วเมื่อวาน
ยังไม่มากับเรากัน
ยังไม่ได้มา
อ้าว ตรงนี้แหละที่ยังไม่ได้บุกเบิก โอ้ยผมจะปล่อยผมจะปล่อย
เพีย เพีย
อ๋ออ๋อ
ท่านไฟลง
เพียเพีย
ท่านช่วยจับไปหน่อยครับ โอ้ยโอ้ยมือเหนียวเลย จะจับอะไรมา
ไม่มีแย้หรอกแต่เนี้ย มองไม่ยภาพ
ไม่มีมายราบสักอย่างนะโอ้โหน่ารื่นรมในสวนพวกนี้ มีมายราบซะโอ้โห ลดความรื่นรมไปเยอะเลย
นี่กิโลละสามบาทนะเนี่ย
อะไรครับหญ้าใบไม้เหรอ
ถูกกว่าเลยเนี่ย
พวกใบไม้นี่เหรอครับ
อ้าวถือเมฆเขาซื้อมาเท่าไหร่มีไม่อั้น กิโลละสามบาทสามบาท
ซื้อโลละสามเนี่ย
อ่าเป็นอุปกรณ์ในการทำปุ๋ยอย่างดีเลยเนี่ย
อ่าให้ชมวิว ของความน่ารื่นรมไปเรื่อยๆ
คนเข้ามาทีหลังเขามาดูบ้านราเนี่ยบอกเฮ้ยดินแดนถิ่นนี้มันมีหินได้ยังไงวะ ทำไมหินมันเปอะปะไปหมดเต็มไปหมดเลยนะมาทางไหนก็เจอหินเอ๊ะดินแดนนี้มันตรงนี้มันมี
เอ๊ะ รู้สึกว่ามันมันราบราบเรียบเรียบลงหน่อยนะเนี่ย
เอาก็ลาบมาวัน มานี่มาเลยมันนะ
เออ เดินไม่ลำบากเท่าครั้งที่แล้วเลย
ลุยไปเรื่อยๆแล้วก็เรียบราบไปเรื่อยๆ เดินบ่อยๆก็ลุยไปเรื่อยๆเรียบราบไปเรื่อยๆเลย
ตามวันจากนารีตัวผู้จากนั่นแหละเป็นอื่น
<laughs>
ใครมีรองเท้ามาเนี่ย
โอ้เหรอ
นี่เราไม่ใส่รองเท้า โอ้คุณนิ่ม
ไหนอ่ะ
คุณนิ่ม
เออไอ้ เขมรก็ไม่ใส่
มาได้ เขาเป็นพญาไง
เออ
พญาเขาไม่ใส่รองเท้าหรอก
มีนิ่มกับไทยแท้แหละไม่ใส่รองเท้า
เถาวัลย์เปรียงเยอะ ดงมันดงเถาวัลย์เปรียงเนี่ย ไปไปก็เถามันโตมันไปเต็มไปหมด ขนาดเราไปปลูกที่ Santi Asoke Santi Asoke เนี่ยโอ้โหเถาวัลย์เปรียงเต็มเลย
โอ้โหลำนี้ ขวัญมิ่งมูล แสดงว่าชื่อนี้ต้องอยู่แม่น้ำแม่น้ำแล้วนี่ ไม่ได้เอาไปขึ้นบ้าน
ไปไปเจ้าพระยาไม่ได้เนี่ยขวัญมิ่งมูล
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเอ่อผู้ว่าไม่เห็นเรียกก็ขอลำเนี่ย
<laughs> ได้ไปสองลำแล้ว
โอ้สารปุตโตมีบุคคลจริงในประวัติศาสตร์
แล้วบอกจะทำร้านกาแฟกาแฟทำเป็นอะไรอะไรขึ้น
<laughs> เอ้า กันไว้ยังไงเขาจะไปขออยู่ริมแม่น้ำมูลเนี่ย
โอ้ยจะไปทำร้านกาแฟ
อ๋อ
เขาก็ไม่กล้า
เขาก็ตั้งไว้ที่ริมมูลก็ถูก
เอ้ยอวดขี้โครงเว้ยเรือลำนี้ โอ้โหประดับ ประดับประดา
ไม่มีใครคน ก็เลยเป็นก็เลยเป็นคน
โอ้เนี่ยทำน้ำตาลเนี่ยโอ้โหนั่นน่ะ งวงตาลเยอะเลย
โอ้ดอกอันนี้มันจะวายแล้วนะเนี่ย
มีที่หนึ่งเขาก็
เอาตกลงเป็นตะแบกหรือเป็นทนินทนินทนิน
เขาขายเขาขายน้ำตาลไม่ได้พอไอ้ร้านนั้นมันใส่กัญชา
ถ้าตะแบกมันจะขาวใช่ไหมฮะ
น้ำตาลขายได้เลย
ตะแบก
สลาอินทนินตะแบกเนี่ยมัน ตระกูลเดียวกันนะ คล้ายกันใช่ไหม อินทนินตะแบกสลา ออกดอกมาเนี่ยไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลย เหมือนกันหมด ฟ้อนอ้อมโพน
เหงื่อตกแล้วเนี่ย เหงื่อตกแล้วเนี่ย
ยางตาย
ซึมซับออกแล้ว
ยางตายออกเลย
ใช้ได้โอ้โหเดินขนาดนี้ เออสองโลเองเหรอ
มาบ้านราชเลยสิ
พานักนักศึกษานานาชาติไป
สวนหมดพก
เอาแล้วเมื่อไหร่จะคนไม่ปลูกอ่ะ รอฝนตกครับ รอฝนตก
อ๋อได้เยอะเลยนะเนี่ย
ปลูกไผ่เหรอ
เออ
รอปลูกไผ่
นะปลูกให้หมดเนี่ยให้เป็นดงไผ่เลยเนี่ยเดินไปไหนเจอแต่หน่อไม้
มันเป็นยังไงยานางด้วยยานางอีสานล้าง
เทียบเลย เบี้ยไผ่
ไม่ต้องใช้ยานางหรอกต้มกับขี้โครงหมู หน่อไม้อะ
ฮ้อนมันฮ้อน
แกงกับขี้โครงหมูแล้ว โอ้โหซดกันเป็นแกงจืดขี้โครงหมูหน่อไม้โอ้โห
เขาต้องเอา
สะพานสีรุ้งสะพานสีรุ้ง เป็นสำหรับเดินออกไปโดดน้ำไง โอ้ วัฒนัท เอาเลยเอาเลย
พ่อสบายดีไหมคะ
สบายดีมาก
ไม่มีอะไรคุยกับพ่อแล้วท่านล่ะท่านหนักแน่นสบายดีไหม
อ่า
ลูกอ่อนแอ